อ้าวโดดครับอ้าว
เอา โหตกใจหมดเลยพี่ต้น
โดดเป็นจิงโจ้เลย
มาไม่รู้ซุ้มไม่เสียงเลย
เฮ้ยไม่ได้ยินอีกเหรอ
หนึ่ง นี่ไปฟิตเนสมานี่เขาใช้กล่องนี่กระโดดกันทุกคนโอ้นี่ฮิตเลยฮิตเลยว่าแต่ว่าพี่ต้นไม่รู้จักหรอไอ้กล่องนี้เท่าไหร่รู้ไหมชื่ออะไร
เออ โธ่ไอ้ box jump เนี่ยทำไมไม่รู้จัก
นี่ไงไอชื่อ box jump นี่แหละขอบคุณมากครับ
ทำไม อ้าวทำไม
ก็ไม่รู้มันเรียก box jump
เออ
ไอ้ box jump นี่มันมีประโยชน์ยังไงบ้างพี่นอกจากกระโดดอย่างเดียวเนี่ยพี่
เออ ใช่ การกระโดดเป็นหนึ่งในวิธีการฝึกแบบ plyometric ใช่ไหมเรา
plyometric โอเค
เคยฝึกไปแล้ว
ครับ
ตอนนั้นเราไม่ได้ใช้บล็อกใช่ไหม
plyometric เขาฝึกกันยังไงพี่ฝึกเพื่ออะไรครับ
มันมีเรื่องของการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้ออย่างฉับพลันใช่ไหมส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของตัว power เออใช่
power มีประโยชน์ยังไงกับคนธรรมดากับนักกีฬาพี่
โอเคถ้าเกิดนักกีฬาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับเวลาที่เราแข่งเนี่ยความแข็งแรงอย่างเดียวความทนทานอย่างเดียวไม่พอบางครั้งมันต้องมีเรื่องของ power มีแรงเรื่องของแรงระเบิดด้วย
อ๋อฮะ อ๋อฮะอ๋อฮะ
ในกรณีของคนทั่วไปในชีวิตประจำวันอ่ะเราจะบอกว่าปกติเราก็เดินอย่างเงี้ยแต่บางครั้งมันมีอะไรที่มันตื่นเต้นต้องทำกระทันหันขึ้นมาใช่ไหมมันก็ใช้ตัวพวกนี้ได้
อ๋อ ฮะ เดี๋ยววันนี้จะมา train กัน
ใช่
มีหลายท่าไหมพี่
อ๋อก็จริงๆแล้วมันมีขั้นตอนของมัน แต่เราเอาตัวหลักๆพอ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา train เรียกว่า box jump กันรับรองว่าคุณผู้ชมไปใช้ในฟิตเนสใช้เป็นแน่นอนพร้อมกับอาสาสมัครของเรานะครับน้องผมเลย
อืม ครับ อ่าฮะ อ่า รอ
สูงหล่อรูปร่างดีเป็น
รอกระบวยอีกเหรอ
โอ้ยหล่อกว่าครับพี่
โอเค
น้องผมเป็นอดีตนักกีฬาเรื่องโดดต้องไว้ใจเขา
อ่า อ่า
เป็นทั้งนักกีฬาตะกร้อและวอลเลย์บอล
อ่า อ่า
เดี๋ยววันนี้มา train เขาดูซิว่ามีประโยชน์กับเขาอย่างไร
อือฮึ
และนี่คือแขกรับเชิญของเราครับน้องเอสนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่บวยครับ
สวัสดี
สวัสดี
เป็น
ครับสวัสดี
ครับอาจารย์ต้นครับ
ไงครับหล่อล่ำหน้าตาดี
ครับ อ่าฮะ
อดีตเป็นนักตะกร้อระดับอะไรครับ
มหาวิทยาลัยครับ
มหาวิทยาลัยและนักวอลเลย์บอลระดับ
ภายในมหาวิทยาลัยครับ
เล่นเกี่ยวกับกีฬากระโดดทั้งนั้นเลย
อือฮึ
แต่ก่อนนี้ฝึกกระโดดยังไงบ้างครับ
แต่ก่อนส่วนมากจะใช้รั้วโดดข้ามรั้วครับ
อือฮึ
ไม่ค่อยมีกล่องแบบนี้
ดู คุณผู้ชมครับนี่เราโชคดีมากนะครับเดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมมีอุปกรณ์ที่คอยช่วยเราเยอะมาก
อืม ใช่
ดูในยิมนี่คือเราอัปเดตตลอด
ของเล่นเยอะมาก
แต่ก่อนนี่โดดข้ามรั้วอันตรายนะ
อืม
นี่ box jump รู้ไหมครับว่ามัน
แต่ไม่เคยใช้ครับ
train ยังไง box jump train อย่างไรครับพี่ต้นครับ
โอเค box jump มันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น box jump ใช่ไหมก็คือในเรื่องของการกระโดดขึ้นนะแต่ลักษณะของการกระโดดเนี่ยมันเป็น2ลักษณะจริงๆแล้วอย่างที่เมื่อสักครู่ที่เอสบอกอะว่าเขาเคยกระโดดข้ามรั้วไอ้ตัวรั้วน่ะหลักการฝึกมันก็คือพื้นฐานก่อนที่จะมาถึง
อ่าฮะ
box jump นะฮะ
ครับ
เราควรต้องโดดธรรมดาก่อนโดดอยู่กับที่ธรรมดาโดดเคลื่อนที่โดดข้ามสิ่งกีดขวางก็คือข้ามรั้ว
ครับ
แล้วก็ค่อยมากระโดดไอ้ตัวบล็อก
เอาล่ะทีนี้ในฐานะที่เป็นนักกระโดดมาก่อนตั้งแต่สมัยอดีต
มันก็จะเป็นขั้นตอน อืม อ่าฮะ
ลองดูซิว่าเรา
เราจะ test เขา
ทักษะการโดดเป็นไงพี่
ว่าเป็นไง
โดดตามปกติเลย
ลองอีกสักครั้งสิครับ โอเค
ถ้าจะดูนี่คือโดดปุ๊บลง
อันนี้
ส้นเท้า
ใช่ โดยหลักเลยเอาดูเนี่ยตอนที่ขึ้นเลยนะครับตอนที่ขึ้นเนี่ยเขามีการถ่ายน้ำหนักใช่ไหมมีการย่อตัวเหยียดยืดตัวส่งตัวขึ้นใช่ไหมไอ้นั่น
นี่คือระดับนักกีฬาเลย
นี่ระดับนักกีฬาแล้วเวลาลงเนี่ยลงนี่ถ้าโดยปกติอะบ๊วยเคยเห็นไหมบางคนที่เขาโดดปุ๊บบางทีมันโดดส่วนใหญ่ต้องโดดพร้อมกันเท้าลงพร้อมกันแต่จะมีบางคนที่โดด
ครับ พี่ต้นทำให้ดูหน่อย
ปุ๊บอย่างเช่นถ้าปกติเวลาที่เราโดดนี่คือเราพร้อมกันแต่จะมีบางครั้งที่เราเห็นการที่โดดมาเป็น ปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ
นั่นคือโอเคไอ้ตัวนั้นก็คือในเรื่องการถ่ายแรงละ
ครับ
บางคนด้วยความที่ถนัดข้างหนึ่งก็จะออกแรงข้างหนึ่งมากกว่ามีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บใช่งั้นการรับน้ำหนักหรือการลงน้ำหนักออกแรงน้ำหนักก็จะไม่เท่ากัน
เขาอาจจะบาดเจ็บก็ได้
ซึ่งเราสามารถได้ดูพื้นฐานจากตรงนั้นได้
ถ้าอย่างนี้เป็นไงครับพื้นฐาน
ก็ถือว่าโอ้โหอันนี้ดีมากเลยนะใช้ได้
ดีมากเลยสุดยอด box jump เดี๋ยวดูซิว่าเป็นอย่างไรกับน้องเอสครับเริ่มเลย และนี่คือ box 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 jump มี3 อันด้วยกัน
เพราะมันมี 3บล็อก
ปกติจะมี3ไซส์แบบนี้
ปกติแล้วจะมี3ไซส์แต่ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับตัวบริษัทแล้วก็รูปแบบนะวิธีการว่าในเรื่องของมันมีความนุ่มความแข็งอะไรที่มีความแตกต่างกัน
และมี soft กับ firm ด้วย
soft กับ firm นี่ถ้าบ๊วยลองกลับดูไอ้ฝั่งที่ soft มันก็จะมีความนุ่ม
นิ่มกว่า
ส่วนไอ้ที่ firm ก็จะดูค่อนข้างแข็งขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
โอเค อึ๊บ
ลองไล่ดูนะครับ
โอ้แข็งขึ้นแข็งขึ้นจริง
ใช่ใช่ใช่เพราะงั้น
มันโอ้มันต่างกันนะมันต่างกันนะโอ้แข็งเลยอ่ะ
ใช่เพราะงั้นในเรื่องของหลักการฝึกเนี่ยบางทีความนิ่มความแข็งมันก็มีผลกับในเรื่องของการฝึกนะเราก็ต้องให้เหมาะสม
ครับ เมื่อเรารู้จักกับ box jump เรียบร้อยแล้วสิ่งต่อไปเริ่มฝึกครับยังไงพี่ต้น
ครับ พื้นฐานนะครับเราเริ่มจากสร้างความคุ้นเคยก่อนนะ
สร้างความคุ้นเคยอย่างไรครับ
โอเคเราเริ่มจากการก้าวขึ้นก้าวลงนะครับ
เดี๋ยวเอสทำเลยครับ
เหมือนเราเดินฮะก้าวขึ้นก้าวลงนะครับ
อ๋อไม่กระโดดเลยพี่
ขึ้นลง ยังเราต้อง
มันเหมือน warm up นะ
ก่อนจริงๆแล้วมันก็วัตถุประสงค์ก็อาจจะเป็นกึ่งๆเรื่องของการ warm up ด้วยนะฮะแต่ให้กล้ามเนื้อคุ้นเคยนิดนึง
ปกติเอสเคยซ้อมแบบนี้ไหมครับ
ปกติซ้อมแต่ว่าไม่สูงขนาดนี้ครับ
ฮะ
ซ้อมกับอะไรครับ
เป็น stand นะครับ
อ๋อถ้านี้เราจำย้อนกลับไปสมัยอดีตที่เราเป็นนักกีฬาซ้อมแบบนี้ซ้อม stand กับซ้อมบล็อกแบบนี้อันไหนรู้สึกดีกว่ากันครับ
ก็ต้อง box jump นี่ครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะแลดูแล้วมันมีความนุ่มแล้วน่าจะปลอดภัยครับ
โอ้มันนิ่มกว่าถ้าแบบนี้ประมาณกี่นาทียังไงอะไร
ข้อนี้ ถ้าช่วงแรกๆนะเราก็เดินต่อเนื่องสักประมาณ10 ครั้งนะขึ้นลงสักประมาณ10 ครั้งข้างละ10 ครั้ง
คุ้นเคย warm up นั่นเอง
สัก10 ครั้งนะครับต่อไปเราให้กระโดดขึ้นแต่เดินลงนะครับ take ขึ้นใช่ไหมครับเดินลงนะครับ
โอ้โหพี่ต้นโดดสวยมากเลย
ไม่ต้องหลอกพี่หรอกครับ
ขออีกสักที ขออีกสักที
นะครับ take ขึ้นนะครับขึ้นลงธรรมดาไปเอานะครับลองดูค่อยๆขึ้น
อ๋อ
นะครับเวลาขึ้นมาพยายามให้นิ่มให้เบาเกร็งย่อนะครับขึ้น ใช่เกร็งขา จัดเข่านิดนึงเข่ากับเท้าเข่าเนื่องจากว่าบางคนถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยอย่างสุภาพสตรีหรือผู้หญิงเนี่ยบางทีจะมีการหนีบเข่านะเราต้องพยายามให้เข่าไปแนวเดียวกับเท้าตลอด
ถ้าหนีบเข่าอันนี้เกิดอันตรายได้
ใช่ครับ
เนื่องจากว่าแนวแรงอาจจะ
เขาก็เข้าไปข้างใน
บิดได้เข่าอาจจะบิดได้อันตราย
เพราะฉะนั้นเข่าก็ควรต้องอยู่ในแนวเดียวกับเท้านะครับเวลาที่เราโดดเทคลง
มา
อ้าว
การย่อเข่าต่ำย่อก้นต่ำกับย่อก้นธรรมดามันแตกต่างกันไหมพี่ต้นโดดไปด้วยครับ
แตกต่างกันนะครับเวลาที่ย่อยิ่งถ้าเราย่อมากเนี่ยการรับน้ำหนักมันก็จะดีขึ้นฮะถ้าเราย่อน้อยเราลองรู้สึกเลยอย่างบางครั้งที่โดดแรงๆเนี่ยบางทีมันขึ้นสั่นไปถึง ศีรษะเลย <laughs> ใช่
สมองเลย
งั้นเราก็ต้องย่อให้มากนะครับพยายามเกร็งขาให้มากเพื่อรับน้ำหนัก
อือหือ อ๋อ ปึ๊บที่ผมลงต่ำมันเหมือน squat นะพี่ต้นมันเหมือน squat เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ก็คือหลักเดียวกันเลยถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่มีบล็อกใช่ไหมเรากระโดดในท่าของ squat เนี่ยแล้วเราเป็นการกระโดดแล้วเราย่อลงมานั่นเขาเรียกว่า air squat ใช่ไหมก็คือการกระโดดแล้วลงมาย่อลงมาที่เดิม
ครับ
มันเหมือนกันเลยหลักการตัวกล้ามเนื้ออะไรเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของแรงกระแทกเวลาที่เรากระโดดแล้วถ้ามันไม่มีตัวบล็อกเนี่ยแรงกระแทกมันก็จะมากขึ้นแต่ตัวนี้มันก็มีช่วยผ่อนในเรื่องของแรงกระแทกลง
มันจะเจ็บ เพราะมันนิ่มอย่างที่บอกเนาะมันนิ่มเนาะ
อ่าฮะ มันก็จะช่วยรับลง
ใช่ครับ
อ๋อคุณผู้ชมก็แสดงว่าใครที่เน้นท่า
นะครับ
squat เพราะ squat เป็นพื้นฐานหรือว่าการเล่นขาเป็นพื้นฐานสำคัญของการกระตุ้นระบบเผาผลาญ
ใช่
เป็นพื้นฐานสำคัญของการเล่น weight training ทุกอย่างเลยเป็นพื้นฐานสำคัญของนักกีฬาทุกประเภทเหมือนกันอ๋อ
อ่าฮะ ใช่ มันก็ต้องเป็นตัวนี้อยู่แล้ว
แสดง box jump เป็นทางเลือกที่ดีเลย
โอเคเริ่มฝึกแล้วคราวนี้เราจะกระโดดจริงๆแล้ว นะครับท่าแรกก็เป็นการกระโดดขึ้นและกระโดดลงนะครับโดยที่ให้โดดต่อเนื่องใช่ไหมเราเป็นการ take ขึ้นนะครับลงต่อเนื่องนะครับ take ขึ้นลงต่อเนื่อง take ขึ้นลงต่อเนื่อง take ขึ้นลงต่อเนื่อง
ในฐานะเขาเป็นนักกีฬาแล้วเขารู้สึกว่าหุ่นดีมาก
ครับ
น้องเอส
บ๊วยเลยทำก่อน
เราเพิ่มความสามารถให้เขา
เฮ้ย
ดีไหมครับได้ไหมครับพี่
เอางั้นเลยเหรอ
เพิ่มความสามารถสิครับ
อ้าว
นี่
ขึ้นชินปุ๊บ
นับใหม่นับหนึ่ง
ลง ลง soft ลงย่อ3ขึ้นสุดหน่อย4 5
โอ้ช่วยได้เยอะเลยอ่ะอันนี้ซิปแซบช่วยได้เยอะ
6 7 8
สุดยอดเลยอ่ะ
โอเค
ซิปแซบมันใช้ประโยชน์มากเลยอ่ะเดี๋ยวน้องเอสลองดูฮะ
รอบนี้จะเป็นบ๊วยนะครับ บ๊วยบ้างดิให้น้องเขาทำแล้วบ๊วยลองดูเนื่องจากบ๊วยอายุเยอะกว่าบ๊วยจะขาเดียว
คือในการเพิ่มความหนักเราสามารถใช้ขาเดียวได้นะพี่ต้น
ได้
ขาเดียวจริงเหรอ
จริง
โอ้ หนักหนักหนัก
ฮึบ อีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียว
โอ้หนักต่างกันเยอะเลย ต่างกันเยอะนี่คือแบบสุดยอดเลย
เมื่อกี้ขวาใช่ไหม
ครับ
ลองดูซ้ายดู
ใครเป็นแขกรับเชิญนะ เอสยิ้มเลย
โชคดีครับโชคดีครับ
อันนี้ต้องตั้งใจนะคุณผู้ชมคือ ถ้าไม่มีสมาธิมันบาดเจ็บได้ คุณผู้ชมสงสัยทำไม จะตะโกนทำไม เพราะว่าการที่เรา
ออกเสียง
ออกเสียงเนี่ยมันช่วยระบาย
ช่วยส่งแรงเสริมแรง
ความดันหรือว่า pressure ใน กล้ามเนื้อแล้วก็หลอดเลือดได้แล้วเสริมลมท่านเสริมแรงด้วย
เป็นไงบ้าง
ดูอาการดิครับ เหนื่อยสิครับ สามารถสร้างความแข็งแรงรับรองว่า เคยลองไหม
ไม่เคยลองสูง
อ้าวลองดูสิจะเหลืออะไรเล่า
ไม่น่าเลยเนี่ย
ใช่ละ ลอง ฮึบ ลอง
สองสัก5 ที
ฮึบ ลอง ฮึบ
ขาเดียว
ฮึบ
สี่เฮ้ยขาเดียว
ลืมครับ
ปกติใช่ไหมครับเวลาเราโดดสองขาเนี่ยระบบประสาทมันจะต้องแบ่งกันนะให้สองข้างต้องไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อบริเวณต้องทำงานสองข้างมันมีการกระจายแต่ถ้าเป็นขาเดียวเนี่ยการระดมของประสาทมันก็จะได้ง่ายกว่ามากกว่าเพราะมันก็จะมีการใช้พละกำลังในการที่จะไปให้ระดมให้กล้ามเนื้อมาใช้ออกแรงเนี่ยมันมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น
ครับ ครับ การออกกำลังกายจุดประสงค์ของเราคือความท้าทายนั่นเองคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าน้องเอส
ครับ
ได้ถึงขนาดไหน
น้องเอสกับพี่บวยน้องเอสกับพี่บวย
ครับ โอ้โหปรึกษากันบ้างดิเฮ้ยมันอะไรการนะปรึกษากันบ้างดิเอส มา ช่วยได้เยอะนะคุณผู้ชมครับซิปแซมนี่ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ประเด็นคือ ผมเห็นคนในฟิตเนสลองทำแล้วหลายคนทำไม่ได้
ครับ
มันจะเกิดอันตรายบางคนติดโดดไปขาติดอย่างนี้
ปลายเท้าติด
ความสูงเดี๋ยวผมจะบวกให้นะครับตอนนี้คุณผู้ชมครับ
รวมกัน 90 105
60 เซนบวก15 เซนก็75 70 105ก็คือเมตรกว่า
ครับ
ปกติเราจะเห็นความสูงแบบนี้ ตามสถานบันเทิง หรือว่าตามสวนสาธารณะหรือสวนสนุก
อ่าฮะ
คือสูงระดับนี้จะจ่ายครึ่งเดียว <laughs> เดี๋ยวเวลากระโดดเนี่ยนะเวลากระโดดเนี่ยให้มั่นใจได้ว่าจะไม่มีใครแกล้งแบบนี้นะโอเค มา พี่ต้นจับ
เออได้
โอ้
ว้า
เอาสุดยอดแล้ว ผมลองโดดดู
โอเคครับ
ไม่เคยโดดมาก่อนโอ้โหวอร์มมาเยอะแล้วด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับความท้าทายจะเป็นอย่างไร
โอ้โห
คุณผู้ชมครับอันนี้ย้ำเลยนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปถ้าไม่เคยฝึกซ้อมมาก่อนผมระดับนักกีฬานั้นทำได้อยู่แล้วอันนี้คืออันตราย
อือฮึ อืม ใช่มันต้องเล่นเล่นสม่ำเสมอ
ถ้าเกิดโดดไม่ดี มันโดดไม่ได้จริงมันอันตรายและหน้าทิ่มเลยบาดเจ็บได้เลยนะครับไม่คุ้มที่จะเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราฝึกความแข็งแรงดีกว่า
อือฮึ อันนี้เนื่องจากว่าส่วนใหญ่ข้างหน้าข้างหลังเนี่ยเราจะโอเคแล้วใช่ไหมการกระโดดเงี้ยส่วนใหญ่ทุกคนจะได้กันหมดนะครับอันนี้จะเป็นเริ่มเป็นด้านข้างแล้วด้านข้างคือเราก็จะใกล้เคียงเหมือนเดิมนะครับแทนที่เราจะกระโดดขึ้นหันหน้าเข้าหาบล็อกเราเป็นหันข้างเข้าหาบล็อกนะครับ
ปกติเราจะใส่ใจกล้ามเนื้อด้านหน้ากับด้านหลังที่นี่เราได้ด้านข้างด้วยเพราะว่านั่นคือกล้ามเนื้อทั้งหมดของเรานะครับ
โดด take ขึ้นใช่โดด take ขึ้น ใช่ครับ ใช่ใช่ก็จะ take ขึ้นปุ๊บนะครับลงมาช่วงแรกก็ใช้เรื่องของการก้าวเดินก่อนนะครับ take ขึ้นนะครับลงมาก้าวเดินก่อนนะครับลองคุ้นเคยอย่างนี้ก่อน
เดี๋ยวผมลองมั่ง
โอเค ขวาซ้าย ขึ้น
โอ้โหหนักหนักเราไม่เคยมันแบบ
เวลา ไอ้ลงธรรมดาก่อนยังไม่ต้องกระโดดลง จัดเท้าเวลาที่ขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องมาอยู่ในท่า squat เหมือนกันนะเวลาที่เราขึ้นมา
เอสสลับกับพี่ดีกว่า
ขึ้นสลับกันขวาซ้าย
ซ้ายขวามาลองดู
ขึ้น
เอสขึ้นแล้วลงพี่ขึ้น
ขึ้นข้าง อยู่ในท่า squat เหมือนกันใช่ ปุ๊บ
ซึ่งการใช้
อยู่
box jump เราสามารถเล่นคู่กันได้ด้วย
ได้ก็สามารถ
เป็น partner กันได้
เป็นการพักอยู่แล้วมันมีจังหวะการพักอยู่แล้ว ฮะใช่ลง อือฮึ ปึ๊บนั่นละ
ทำแบบนี้นี่คือกี่ครั้งพี่ต้น
ถ้าใหม่ๆก็คือ8-10 ครั้งใช่ไหมพอเริ่มได้ปุ๊บเราก็เปลี่ยนข้างแล้วเพราะจริงการกระโดดเนี่ยมันจะเป็นคนละข้างกันนะเราก็ต้องเปลี่ยนสลับข้างลองเปลี่ยนสลับข้างกันมา
ใช่ใช่ สับข้าง S มา
ครับ
แล้วต่อไปถ้าเกิดเพิ่มความท้าทายครับ
สลับข้าง เราก็จะเป็นขวาซ้าย
อ๋อโอเคงั้น S เลย
ลองนี่ก่อน
ไปฝั่งนู้น
ใช่ขึ้นปุ๊บลงไปฝั่งนู้นเลยแล้วขึ้นกลับมาปึ๊บ
โอ
ใช่
้
ไล่
ไปเลยเอาเลยทำเลยสิ
เอาขึ้นปึ๊บ
กี่ครั้งพี่ต้น
สี่รอบสี่รอบ1,000มาปึ๊บ มา 2,000มา
เฮ้ยหยุดเว้ยมีช้าเว้ย
3,000มา จัดท้ายดู โอเค
จะเห็นได้ว่าตอนท้ายคือคนเราปกติแล้วเนี่ยจะทำให้เร็วๆเอาแค่ผ่านหลักๆคือเราต้องการแค่ผ่านหรือเน้นๆครับพี่ต้น
นั่นละ โอเคมันเป็น2ลักษณะนะครับถ้าสังเกตถ้าเกิดเราบอกว่าเราเน้นเรื่องของความแข็งแรงความแข็งแรงมันจะมีการแช่การค้างได้อย่างของเอสเงี้ยถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราแช่ปุ๊บค้างนั่นส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องความแข็งแรงแต่ถ้าบอกว่าเราเน้นเรื่อง
ครับ
power มันจะแค่สัมผัสปุ๊บต้องไปเลยตึ๊บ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 ไปเลยนะครับซึ่งไอการตึ๊บตึ๊บพวกนั้นส่วนใหญ่เราจะซ้ำได้น้อยไงถ้าเป็น
ใช้เรื่องเวลา
power ปุ๊บมันจะซ้ำได้หมดแรงเท่าไหร่ก็เท่านั้นละนะครับ
โอเค4รอบนะครับ
นะครับ ปึ๊บจัดท่า นึกถึง squat ไว้ตลอดเวลาขึ้นไปนึกถึง squat ไว้ย่อ squat ไว้เหยียดยืดเวลาขึ้นเหยียดยืดย่อ ย่อเหยียดยืด
โอ้โห มันจะเลยนิดหน่อยนะ
ย่อ
โอเค
เป็นไงฟ้าด้านข้าง
รู้สึกลักษณะเหมือนชาติที่แล้วเป็นกบ มันกระโดดมันแบบ เฮ้ยมันท้าทายพี่ต้นมันเหนื่อย
ใช่
เหนื่อยไหมเอสเหนื่อยเนาะ
หายเหนื่อยแล้วครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเราเริ่มจัดเรียงเปลี่ยนแผนแล้วเราเพิ่มการฝึกอันนี้คืออะไรพี่ต้น
โอเคมัน เมื่อสักครู่ตอนที่เรากระโดดเนี่ยมันเป็นแค่ในแนวดิ่งอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้มันมีทั้งในขนานพื้นแล้วก็แนวดิ่งผสมผสานกัน มันก็มีความหลากหลายมากขึ้นกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของนักกีฬาใช่ไหมที่ต้องมีเรื่องของการเคลื่อนที่หรืออะไรที่ไปข้างหน้า
หรือคนธรรมดาที่ท้าทายตัวเองก็ได้
ใช่ที่ต้องการให้ฟิตขึ้น
ฝึกไงพี่ต้น
แล้วก็เหมือนกับการกระโดดแบบปกติแต่เราให้ต่อเนื่องฮะเพราะงั้นมันจะมีทั้งในแนวสูงต่ำด้วยแนวขนานพื้นด้วยใช่ไหมครับก็ใช้โดดต่อเนื่องย่อไล่สลับย่อไล่สลับย่อ
โอ้มันคือซ้ำดีๆนี่เองพี่ต้น
ใช่ ย่อ ฮึบ นั่นละ
โอ้ย มันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆพี่ต้นถ้าเราย่อลึกๆเนี่ย S ลองย่อลึก S ก้นต่ำๆ S คุณผู้ชมครับ โอ้ ก้นต่ำกว่านี้อีก ต่ำกว่านี้อีก คือลักษณะนี้ครับ ในการทำเนี่ยปุ๊บ ผมจะให้ลงก้นต่ำตลอดเพราะว่าเมื่อลองน้ำหนักไอ้ที่ก้นเราต้องการเล่นขาจริง เพราะว่าจุดประสงค์ เราไม่ได้ต้องการ ให้จำนวนไปไกลเราจะเพิ่มความหนักที่กล้ามเนื้อเพราะฉะนั้น ขึ้นอยู่ว่าเป้าประสงค์หรือจุดประสงค์ในการเล่น ผมต้องการเล่นให้ได้ขา ผมต้องเพิ่มในแต่ละครั้งให้มันหนักที่สุด โอ้ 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 เอสลองดู
ย่อ อีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่ง
ต่างกันไหมเอส
อีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่ง
ต่างกันไหม
อีกสักรอบหนึ่ง
ก้นต่ำอีกสักรอบหนึ่งครับ
อีกสักรอบหนึ่ง
มา ก้นต่ำๆต่ำเลย มาบิ๊ก เป็นไงครับ ลักษณะการโดดแบบก้นต่ำกับโดดธรรมดาแตกต่างกันไหมครับ
รู้สึกว่าตอนก้นต่ำๆจะใช้ก้นเพิ่มขึ้นจะเมื่อยกว่า
สะโพกมากขึ้น
เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเรา train แบบนี้ไป train ใน อย่างที่บอกไป train ในฟิตเนสจริงเพราะที่ฟิตเนสก็มีอยู่แล้ว box jump ถ้าไป train จริงๆเนี่ยมันจะเพิ่มขีดความสามารถของขาเราไหมครับพี่ต้นอธิบายเป็นหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาหน่อย
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกไงมันก็เหมือนกับเราทำ squat แต่เป็นลักษณะของ air squat ก็คือใช้ bodyweight แล้วก็มีการกระโดดขึ้นนะแต่ตัวนี้มันจะมีการเพิ่มเพราะว่าถ้าเกิดในขณะที่มันแตกต่างกันเนี้ย
ครับ ท้าทาย
ใช่ไอตัวระบบประสาทเราก็ต้องเอ้ยอันนี้ออกแรงระดับหนึ่งอันนี้ต้องมากขึ้นต้องเพิ่มมากขึ้นมันก็จะมีความออกแรงที่หนักขึ้น
นี่คือทั้งหมดของ box jump ในการซ้อมของขาคุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนในการท่าของขาได้อีก
อันนี้ก็แค่เป็นแค่ตัวอย่างจริง ๆ มันก็ได้หมดนะครับ ถ้าเราไปสามารถดัดแปลงท่าใช่ไหมจะเล่นหน้าท้องบริหารส่วนกล้ามเนื้อส่วนบนแกนลำตัวอะไรพวกนี้
อกก็ได้
ได้หมดมันก็สามารถ
sample สักหน่อยพี่ต้นอย่างละท่ากล้ามท้อง
อ ย่างเช่นถ้าบอกว่าเอาหน้าท้องเนี่ยหน้าท้องอย่างบางตัวของเราใช่ไหมแทนที่เรามาใช้พวกนี้มันได้อยู่แล้วนะครับไล่ใช่ไหมคุณมาทำไล่ทำ plank ไล่สลับสูงต่ำโอ้โหพวกนี้ได้หมดนะครับ
แย่หน่อยโอ้โห
คุณไล่ทำนะครับไล่ทำนะครับ
นี่วิดพื้นนี่กล้ามท้องโอ้โห
ไล่ได้หมดเพราะงั้น
เฮ้ย
ในตัวพวกนี้มันสามารถที่จะดัดแปลงได้
คุณนี่สุดยอดเลยโอ้โหผมภูมิใจตัวพี่มากเลย
มันสามารถดัดแปลงได้ ครับ
อันนี้เมื่อกี้เป็นไงครับน้องเอส
รู้สึกแตกต่างจากที่เคยเล่นมา ก็คือถ้าเปรียบเทียบในตอนที่ซ้อมกีฬาก็คือมันก็จะหนักกว่าเพราะว่าอุปกรณ์เปลี่ยนไป แต่ถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่เล่นเวท อันนี้ก็จะ เหมือน burn ได้เยอะกว่าเพราะว่ามันต่อเนื่องอะครับ
ชอบไหม box squat วันนี้
ดีครับ ขอกลับด้วย
ได้เลยเดี๋ยวเอากลับไปเก็บที่ยิมที่มหิดลด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องเอสด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวฝากขนกลับไปเก็บด้วยนะ วันนี้นะครับเราก็ต้องขอบคุณนะครับผู้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับและแน่นอนครับคุณผู้ชมครับสามารถดูรายการของเราย้อนหลังได้หลายช่องทางด้วยกันที่สำคัญคือกด subscribe ใน YouTube นะครับช่อง Mahidol Channel นั่นเองอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือ Facebook นะครับ Mahidol Channel นั่นเองสามารถถามคำถามได้เราจะตอบนะครับโดยอาจารย์บ๊วยกับอาจารย์ต้นนั่นเองรวมถึง www.mahidolchannel.com นั่นเองวันนี้ลาไปก่อนครับสำหรับ Healthy Friday สวัสดีครับขอให้ทุกคนสุขภาพดี